แม่รู้แล้วพี่ปลื้มอ่ะตีกลองเก่ง
จะมากนะ
มากสิ ไว้จะให้พี่ปลื้มสอนนะ เอา
คราวนี้จริงๆแล้วนะครับ
โอเคครับเฮ้ยไม่ดีกว่าเอาข้างล่างนะมันไม่ดังอ่ะมันไม่เพราะ
เพราะ
อ่านหนังสือนอนกันดีกว่า
3 3 2 1
อ่ะปิดคอนเสิร์ต
3 2 1 2 3 3 3 3 2 1 2 3 3 3 3 1 1 3 1 1 3
อีท บ๊ายบาย
8 8 8 8 8 7 9 7 7 8 7 9
มันคือจังหวะอะไรอะก่อน
8 8 7 มีคนอ่ะเขาตีกลองเก่งมากอ่ะเขาหมุนไม้ที่ตีกลองได้ด้วย
พี่ปื้มก็ทำได้นะ ก็ไปเห็นที่ไหนมา ก็ไปเห็นที่ไหนมา ที่โรงเรียนเหรอ
ตีกลอง
ที่ไหนนะ ก็รู้ไหมว่าบางจังหวะมันก็มีจังหวะนะเพราะอยู่เหมือนกันนะ